ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน อืม กระดิ่งไม่ทำงานยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ อือฮึ วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป Random Reading หัวข้อคือหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ ที่มีต่อคุณเป็นยังไง การอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง เรื่องราวสลับกันบ้าง อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่อยากปรึกษา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตอนนี้บาร์บี้ขยายเวลาถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะสำหรับคนที่อยากดูดวงส่วนตัว ปรึกษาส่วนตัวกับบาร์บี้นะคะ โปรฟรีหนึ่งแถมหนึ่ง ให้เฉพาะโปรวันเกิดของบาร์บี้เท่านั้นนะคะ หลังจากวันเกิดไม่มีไม่จัดเนาะอ่า ถ้าใครแบบเคยมาเช็คมาถามว่าแบบ เฮ้ย ราคาปกติแล้ว ของบาร์บี้เนี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็จะรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ ดังนั้นถ้าใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เป็นโอกาสพิเศษจริงๆ เพราะบี้จัดโปรปีละหนึ่งครั้งเนาะ ซึ่งผ่านวันเกิดบี้ไปแล้วก็ยังมีคนขอว่า เฮ้ย เก็บโปรนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าลูกดวงเก่าๆก็กลับมาซื้อนะคะ คือถ้าใครซื้อเก็บไว้เนี่ย วันไหนก็ได้นะคะยังไงก็ได้อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ได้ดูอยู่แล้วนะคะ ก็สนใจทักแอดมินมาได้เลยเนาะสำหรับคนที่สนใจโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก่อนที่มันจะหมด เขตไปนะคะสำหรับวันเกิดบี้เนาะ แล้วก็ใครที่อยากได้น้ำมันเสน่ห์นะคะ อย่าลืมเนาะ จะมีบทสวดให้นะคะ ก่อนที่เราจะแบบขึ้นนะคะ แล้วก็ฉีดตรงนี้เลย บี้ก็มาฉีดต่อหน้า หน้ากล้องเลยนะคะ ฉีดเพื่ออะไรเสริมเสน่ห์นะคะ เวลาออกหน้ากล้องอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้นะ เวลาถ่ายรูป เวลาแบบบางคนเป็นดาว ติ๊กต็อก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนใช้ในการแบบ เอ่อ ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลยนะคะ ใครที่สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะ ใครที่เอา หน้าตาทำมาหากิน หรือไม่ก็ก่อนออกเดทนะคะ พี่ก็จะมีคาถาให้ อุ้ย ก่อนออกเดท ก่อนไปพบเขา ทำให้เขาชอบ หรือว่าแบบทำให้มีเสน่ห์ หรือว่าแม้กระทั่งแฟนเก่าก็ได้หมดเลยนะคะ ใครที่สนใจแอดไลน์มาได้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ อ่า เขารู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้ บีมีสอนไพ่ยิปซี ไพ่พระพิฆเนศ ไพ่ Romantic Angel นะคะ เอ่อ คาร์ดลืมแฟนเก่านะคะ คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ คาร์ดล้างแค้นแฟนเก่าสำหรับคนที่อยากให้แฟนเก่าเสียดาย แล้วก็คาร์ดยาเสน่ห์สำหรับคนที่อยากมีเสน่ห์นะคะ มาค่ะ เขารู้สึกยังไงกับเราตอนนี้ อุ้ย ว้าว ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเรา มามี่มองว่า อืม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะมีการห่างไกลกันไปแล้ว หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันเหมือนแบบ ไม่นึกถึงความความรู้สึกที่มันแบบ Page of Wands มันมันได้แต่มองอะเออ เหมือนแบบ เราห่างกันแค่เอื้อม แต่ก็คว้าเธอมาไม่ได้ อะไรแบบนั้นมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจับต้องไม่ได้อะนะคะ ไม่รู้ว่าคุณเป็นแฟนเก่ากันหรือเปล่า หรือว่า ยังไง แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนกับ คุณมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือตัวเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยแหละ นะคะ มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่เมื่อก่อนนะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีการยื้อกันมาตลอด นะคะ มีสองอย่างก็คือหนึ่งคุณเคยคบกับเขา เคยเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา แล้วเขาเหมือนยื้อคุณมาตลอด แล้วก็ในระหว่างที่ยื้อความสัมพันธ์เนี้ย คือแบบมันมีแต่เรื่องแบบรักสามเศร้าอะไรเงี้ย เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ อีกหนึ่งนะพี่รู้สึกว่า ระหว่างคุณอย่างเขาอ่ะ มันเหมือนอารมณ์แบบแยกย้ายกันไปเติบโตอ่ะ แต่คือแบบบางครั้งอะค่ะ คนเราถ้ามันไปกันไม่ได้จริงๆอะ เราเองก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตถูกไหม แต่การแยกย้ายแยกย้ายไปเติบโตอะ มันมันเหมือนแบบว่า มันเหมือนมีใครมีคนคนหนึ่งอยู่ในใจลึกๆอะ อันนี้พี่รู้สึกถึงเพลง จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เมื่อครั้ง มีเธอและฉันรู้สึก ครั้งนี้ไง ให้เป็นความคิดถึง เหมือนแบบเรื่องจริงเพลงเรื่องจริงค่ะ บิ๊กก็พยายามหาอยู่มันชื่อเพลงอะไร ไปฟังเพลงเรื่องจริงนะคะ เธอยังอยู่ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ คือเหมือนแบบ โอเคมันอาจจะจบแล้วนะ แต่ว่า มันเหมือนแบบ มันเหมือนคนที่แบบเหมือนเก็บคนคนนึงไว้ลึกสุดหัวใจอะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ มันมีอุปสรรคอะค่ะ แล้วก็มันมันอาจจะเป็นอุปสรรคด้วยกันที่แบบครอบครัวของเขาก็ได้นะคะ ครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ชอบคุณหรือว่ามันเป็นอุปสรรคที่ว่า อืม เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว หรือตัวคุณแน่แหละ ที่เป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันเนาะ อาจจะเป็นเพื่อนกัน ที่มันเหมือนกับว่า เพื่อนที่ทำงานหรือว่ามีความแบบดีลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ อืม แล้วก็บาร์บี้มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ เขาเขาเองก็ยังมีคุณอยู่ในใจลึกๆเนาะ แล้วก็เหมือนแบบจริงๆก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่า มันมันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันมาเริ่มต้นได้อะคือเหมือนแบบ ถ้ามองในเรื่องของความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาก็ไม่ว่าเหมือนเขาเก็บคุณเอาไว้ในในหัวใจอะไรเงี้ยว่าคุณคือ อุ๊ยนึกถึงเพลงนี้เลยอะอยากจะร้องไห้ ให้เธอนั้นได้จำว่าครั้งนั้นเรานั้นเคยรักกัน ชื่อเพลงว่า เพลงอะไรวะ ครั้งหนึ่งเคยรักกันปะของดาเอ็นโดฟินอะ เหมือนอารมณ์เป็นแฟนเก่าที่แบบยังรักอยู่ลึกๆสุดหัวใจแต่มันเป็นจริงไม่ได้อะครั้งหนึ่งเราเคยเรานั้นเคยรักกันของพี่ดาเอ็นโดฟินค่ะ ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน อืม เศร้าอะทุกคน <laughs> มีความแบบเศร้าใดๆอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ แล้วยังไงต่อคะ เขาไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรอะที่ทำให้เขายังเสียดายคุณอยู่เลยอะ คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้มีแบบ ความสัมพันธ์กันแล้วนะ เออ เขายังเสียดายอยู่แล้วก็เหมือนคิดถึงคุณทุกวันเลย นึกถึงเพลงนี้อีกแล้ว ทำไมเพลงมันเยอะจังเลยอะ คิดถึงเธอทุกทีเมื่ออยู่คนเดียว ชื่อเพลงอะไรอะ ชื่อเพลงว่าคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว ของเจนนิเฟอร์คิม อืม เหมือนอารมณ์เป็นแฟนเก่าเลยอะ คุณกับเขาก็จบกันไปแล้วนะ อืม จบกันจริงๆอะจบกันไม่ค่อยดีด้วย แต่เขาอู้ตาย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  คุณมาถามถึงแฟนเก่าไหมคะ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ปิดคลิปไปเลยนะคะ ช่องของมามี่เนี่ยเป็นช่องของแฟนเก่ากับรักสามเศร้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครมาแบบเพื่อรักสามเศร้ากับแฟนเก่ามาปรึกษาส่วนตัวอะไรเงี้ย คือได้เลย คือแฟนเก่าแน่นอนคลิปนี้บอกเลย คือเขาอะ เหมือนแบบคิดถึงคุณตลอดห่วงคุณคือคุณเข้าใจคำว่า passion ไหม บางครั้งอะเรามีความรักใช่ป่ะ แต่เราไม่ได้ไม่ passion ก็คือแบบ ไม่รู้สิด้วยความที่มีแบบศึกษา เอ่อลูกดวงหรือลูกค้ามาเยอะมากอะคือมีความรู้สึกว่าหลายๆคนอะ อันเนี้ยมันเป็นเวรกรรมเว้ยเนี่ยดูไพ่เวรกรรมคุณกับเขามันมันเป็นเหมือนแบบ กรรมมันลิขิตมาแล้วอะที่แบบบางครั้งอะ เรารักคนคนหนึ่งมากสุดลึกในหัวใจของเราแต่เราไม่สามารถที่จะ คบกันได้แต่ว่าบางคนกับคนบางคนอะที่เราอาจจะไม่ได้รักมากอะแต่สุดท้ายมันเหมือนไปกันได้ ดังนั้นน่ะคือความรักอะมันก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ ไม่ได้ดั่งใจเราเสมอไปหรือว่าความรักมันก็อย่างเงี้ยแหละทุกคน คือเอาจริงๆนะหลายคู่ที่เข้ามาปรึกษาบี้นะบี้เจอหลายคู่มากเลยที่เขาเลือกตัดสินใจที่จะแต่งงานหรือว่าคบกับคนคนหนึ่งเพราะความดี ทางถามว่าในใจลึกๆแล้วอ่ะเขารักคนคนนั้นแบบมากๆไหม บี้ว่าไม่เออคือแบบแล้วคือทำมันทำให้เหมือนแบบ เขายังต้องมาถามถึงอีกคนนึงอยู่อะแต่ถามว่าอีกคนนึงอะรักมากไหมรักมากแต่ถามว่าคบกันได้ไหมไม่ได้ไปกันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายๆคนหลายๆคู่มากที่ที่ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนั้นนะคะอืมดังนั้นเนี่ยตัวเขาเองอะ เหมือนแบบว่ารู้นะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจบไปแล้วแล้วก็ เหมือนแบบมันคงไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแต่คือตัวเขาอะยังคิดถึงนะคะยังคิดถึงยัง ยังเหมือนแบบเขาไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรอะทำไมถึงแบบ ยังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่แล้วก็เสียดายคุณมากๆเอาคุณออกจากแบบมันยังมันไม่ได้ขึ้นมาเอาออกจากหัวไม่ได้แต่ว่าคือเสียดายอะนะคะเสียดายมากๆจริงๆเหมือนอารมณ์แบบคนที่เวลาอยู่คนเดียวก็เศร้าๆเหมือนเหมือนคิดถึงตลอดเวลาค่ะ คือตัวเขาเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีอิสระแล้วก็มีชีวิตเป็นของตัวเองแล้วเนาะ ทำไมไม่นึกถึงอีกเพลงหนึ่งอะของ Boy Peace Peacemaker มันมันเรื่องราวนี้มันเหมือนใน เอ็ม วี เลยอะ มันชื่อเพลงอะไรอะ จำไม่ได้อะทุกคน แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปหาก่อนอ่าเจอแล้วนะคะชื่อเพลงว่ายังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะของพี่บอย Peacemaker ค่ะ เธอรู้ใช่ไหมต้องใช้เวลาเท่าไรเพื่อจะลืมเธอ เพลงนี้นะคะเข้าไปดู เอ็ม วี ได้เลยจะบอกว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ เหมือนเป็น feel แบบอารมณ์แบบเราใช้เวลา move on จากคนคนหนึ่งนานมากอะค่ะ แบบนานมากจริงๆ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะบางครั้งอะปีสองปีหลายปีแล้ว เราเราเดินทางมาไกลนะคะ บางคนอาจจะไปต่างต่างประเทศหรือว่าคือทำทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อที่จะลืมอะแต่สุดท้ายแล้วคือเหมือนแบบมันลืมไม่ได้เลย เหมือนแบบอารมณ์แบบสมมติว่าเราเราอยากจะลืมแฟนเก่าใช่ป่ะแล้วเหมือนพอแฟนเก่าทักมาสบายดีไหมคือความรู้สึกทุกอย่างคือมันกลับไปหมดเลยอะ เขารู้สึกว่า ไม่ว่าเขาจะหนี ออกมายังไงหมายถึงว่าชีวิตตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงอะค่ะ แต่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมันไม่เคยแบบหายไปเลย มันไม่เคยแบบจางหายไปได้เลย อืมเขายังคงรู้สึกกับคุณอยู่เสมอนะคะ ต่อให้แบบ เหมือนแบบว่า ต่อให้เราเลิกกันไปนานแค่ไหนก็ตามแต่อะค่ะ อืมเขาเองก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เหมือนแบบคุณก็ยังอยู่ในหัวใจเขาตลอดนะคะ ไปฟังเพลงยังไม่พ้นขีดอันตรายของ Peacemaker คุณจะเข้าใจว่าแบบ คนคนนี้คือเขาก็มีชีวิตของเขา มีครอบครัวมีแฟนหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ย เจอผู้คนมากมายแต่เหมือนแบบพอสุดท้ายแล้วอะ เขาก็ยังวนเวียนกลับมาคิดถึงคุณอยู่นะคะ เหมือนคุณเป็นแฟนเก่าที่เขาแบบไม่เคยจะลืมเลยอะอืม ประมาณนี้ คุณกับเขาอะมันมันห่างไกลกันไปแล้วเนาะแต่คือแบบ ไม่รู้สึกว่าคนที่เขาแบบ คิดถึงภาพแต่งงานหรือว่านึกถึงภาพแต่งงานก็คือตัวคุณเนาะ ใช่เขาเคยคิดถึงเรื่องของภาพการแต่งงานกับคุณด้วยนะแต่คือพูดจริงๆว่าเขาไม่สามารถที่จะ ให้ให้ status หรือให้ความสำคัญกับคุณได้นะคะ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะคบซ้อนหรือว่าอาจจะมีแฟนอยู่แล้วอะค่ะ อืม คือเขาอะรักคุณนะ แต่ว่าเหมือนแบบมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ว่าคนที่เขา ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า ตัวคุณเองก็ อาจจะเป็นนะ คุณก็ยังรักเขา ตัวเขาเองก็ยังรักคุณเนาะ แต่ว่าด้วยโชคชะตาด้วยหลาย ๆ อย่างมันมันทำให้เหมือนแบบ เหมือนเป็นเส้นขนานที่มันไม่มีวันวันจบอะตัวเขาเองก็ เอาจริงนะ ในความทรงจำของเขาเขาคิดว่าคุณดีกับเขามาก ๆ เลย คุณเป็นคนที่แบบ ที่ดีกับเขาในความทรงจำของของเขาที่มีต่อคุณอะคือยังสวยงามเสมอเลยนะคะ อืม ประมาณนี้ ดูซิแล้วเขาจะ take action หรือเขาจะทำอะไรไหม เขาอะคิดถึงคุณนะ แต่ว่าคือเขาอะก็ต้องเลือกครอบครัว หรือเขาก็ต้องเลือกแบบเดินต่อไปในชีวิตอะค่ะ ถึงแม้คุณจะอยู่ในความทรงจำที่ดี แต่ว่าคือเขาก็ต้องเลือกอะค่ะ ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยคือเขาพยายามที่จะสู้กับตัวเองนะคะ พยายามที่จะแบบเหมือนกับว่า เอาชนะใจตัวเองให้ได้อะค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะยาก ถึงแม้ว่าเขาจะคิดว่าแบบเออ มันทำไมมันกลับมารู้สึกอีกแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกถึงคุณทุกวันคิดถึงคุณตลอด แต่เขาก็ต้องเลือกครอบครัวนะคะ เขาก็ต้องเลือกทางทางใดทางหนึ่งในอนาคตของเขาอะค่ะ เพราะว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่แบบ เหมือนกับว่าเป็นเป็นรักซ้อนอะนะคะ คือเขาก็ต้องเลือกตัดสินใจที่จะจบแล้วก็เดินทางออกมานะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาไม่อยู่กับคุณแต่หัวใจเขายังอยู่กับคุณเนาะ แล้วบี้รู้สึกว่าตัวเขาเองอะ ตัดสินใจที่จะเดินออกมาโดยที่แบบ เหมือนจบจบในเรื่องของรักสามเศร้าอะค่ะ คือไม่อยากให้ ต่อความยาวสามความสาวความยืด แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รักเนาะ เขาก็ยังรักยังคิดถึงคุณอยู่เสมอ แต่ว่า ก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงนะ ไม่ว่าตัวเขาอาจจะไม่เลือกที่จะ take action อะไรนะคะ อืม เขาไม่เคยลืมคุณเลยอะ เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเลย แต่คือแบบ ก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มัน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 ไม่สามารถที่มันจะเป็นจริงได้อะค่ะ แต่เขาแบบไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรทำไมเค้าถึงไม่เคยลืมคุณเลยอะไรเงี้ย นึกถึงคิดถึงทุกวัน คิดถึงตลอดเข้ามาในความฝันเข้ามาในสมองเข้ามาในหัวใจตลอดเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีเนาะ บาร์บี้เอาไพ่ไว้ไหนอะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้เนาะ อุ้ย ลัคนาราศีสิงห์ตุล มิถุนแล้วก็พิจิกค่ะสิงห์ตุลมิถุนพิจิก Romantic Angel นะคะ นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอก Let's go of control issue very soon release your ex passions แล้วก็ stay optimistic about your love life เฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้อะค่ะ คุณกับเขายังมี เอ่อ ความรู้สึกถึงกันเนาะ มี passion มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แต่ว่ามันเหมือนแบบต่างคนต่างก็ต้องลืมแฟนเก่า หรือลืมคุณนี่แหละ แล้วก็ไปใช้ชีวิต Let's go control issue ไม่ว่ามันเหมือนโชคชะตาที่เขากำหนดมาแล้ว ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยจะต้องเฟดกันออกไปเนาะ แต่อีกไม่นานให้คุณมองในแง่ดีไว้นะคะ ให้คุณคิดบวกเอาไว้ว่า คิดบวกไว้ทุกอย่างอะค่ะ ในในสิ่งที่ คุณต้องการอะคุณคิดบวกเอาไว้เลยกับกับคนคนนี้ค่ะ แล้วความคิดของคุณอะมันจะเป็นจริงเนาะ เพราะว่าไม่รู้สึกว่าต่างคนต่างทรมานนะคะ มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ของ twin flame หรือความสัมพันธ์ของคู่เนี่ยแหละ ถ้าใครที่ไม่มั่นใจ อยากรู้ว่าคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยเป็นคู่ไหมนะคะ ก็ add ไลน์มาได้นะคะ มาดูแบบอัดคลิปวิดีโอเนาะ บี้สามารถจะดูให้ได้ว่าเออคนคนนี้คู่แท้ไหมนะคะ แต่ว่าขอเป็นแบบอัดคลิปหรือแบบโทรคุยเท่านั้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะ ของขวัญที่มีค่าคือการได้เห็นหน้าและรอยยิ้มของเธอ อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ อยากรู้ว่า อยากให้รู้ว่าฉันแคร์ ขอบคุณที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง ไม่อยากคาดหวังให้ไม่อยากให้คาดหวังมากเกินไป แล้วก็ไม่อยากรั้งเธอไว้ให้เสียใจ Oh my god ต่างคนต่างแยกทางกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ยังรักยังคิดถึงกันอยู่ อ่ะมาดูเพนดูลัมนะคะ จะมีแบบ เบาแล้วก็แบบ รุ่นปกตินะคะ ใครสนใจ add ไลน์มาได้นะคะ รุ่นเบารุ่นปกติ รุ่นปกติรุ่นเบา เสริมเสน่ห์เสริมความรักนะคะ จะมี จะมีเพนดูลัมสำหรับเสริมเสน่ห์เสริมความรัก การงานนะคะ จะอีกสีหนึ่ง คุ้มครองภัยสิ่งไม่ดีนะคะ คนที่นอนไม่หลับหรือว่าเกี่ยวกับโรคภัยหรือว่าปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ ก็มีเนาะ อ่ะ ใช้พลังงานจิตนะคะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ โอเค ใช่นะคะคำตอบ โอเคหยุดค่ะ คำตอบคือใช่นะคะ ใครที่สนใจอยากปรึกษาอยากอยากดูดวงส่วนตัวอยากเรียนดูดวงนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะแล้วไว้เจอกันนะคะ อย่าลืมโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจรีบมาก่อน สิบห้า กรกฎาคมนะคะ บี้ไม่ยืดโปรแล้วปีหนึ่งจัดหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าใครอยากจะคุยกับบี้เนี่ยแนะนำโปรนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ดีกว่าจ่ายราคาเต็ม ส่วนใครที่อยากให้คลิปนี้เป็นจริงนะคะ อธิษฐานขอให้คลิปนี้เป็นจริง ขอให้เขาเสียดายเรา ขอให้เขาคิดถึงเราตลอดเวลานะคะ แบบที่คลิปบอกอันนี้สำหรับคนที่ยังคิดถึงแฟนเก่ายังอยากให้แฟนเก่ากลับมานะคะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย